ศรีหนุมาน สวมเสื้อ สีส้มสลับสีครามด้านหลังมีรูปหนุมานชัดเจน ทางด้านซ้ายป.พิชิตชัย สวมเสื้อสีม่วง เอาละคุณสุพันธ์จัดเรือทางด้านซ้ายละทางด้านขวาทรงลำนิ่งทีเดียว โอเค อ่ะปล่อยด้านขวาปล่อยไปหน่อยครับปล่อยไปหน่อยปล่อยไปหน่อยด้านซ้ายทรงลำไว้นะ โอเคพอ ปล่อยออกไปแล้ว
เอาละครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพมาติดตามชมเรือคู่นี้มีคะแนนเท่ากันนายสาวแล้วครับป.พิชิตชัยฝีพายชั้นดีฝีพายชั้นดีจากพรพระแก้วอยู่ทางด้านซ้ายในนาวัดเทพวรารามในวัดเทพวรารามมาเจอศรีหนุมานวัดวังตะกอวังตะกอวัดสมุเขตารามเดินด้านขวาด้านขวาอยู่วังตะกอด้วยกันเทศบาลตำบลวังตะกอนำฝีพายดีๆมาให้พี่น้องได้ชมในปีจากขณะนี้อยู่ในทุนที่สองหัวเรือยังเสมอกอดคอกันไปทั้งคู
เอาละครับมาดูน่าชมทีเดียวครับมาทางขวาครับศรีหนุมานเริ่มที่จะได้เปรียบอยู่ประมาณหนึ่งช่วงคนครับหนึ่งช่วงบนป.พิชัยปัจจัยพันแสงครับอยู่ทางซ้ายเริ่มที่ไล่บีที่ตามมาในหัวเอ็มเริ่มไล่บีที่ตามมาจะทันหรือไม่ทันจะทันละกอดคอตีเลยกอดคอตีเลยศรีหนุมานเริ่มจะหนีไม่ออกแล้วครับเริ่มจะหนีออกใช้ไล่บีที่ตามไปไล่บีที่ตามมาจะทันหรือไม่ทันเอาละครับกอดคอกันอีกแล้ว
่
เอาละครับศรีหนุมานจากเทศบาลตำบลวังละวฝีพายชุดนี้ไม่ธรรมดาปุ้ยบรรทองปอพิยอสุราชครับปกปพิชัยวัดคลองแหวนฝีพายชุดนี้ชอนำชัยกอนำชัยชอนำชัยกอดคอกอดคอศรีหนุมานวางตะกอติดกันเลยเริ่มหน้าดูเริ่มหน้าดูเดินชนเลยศรีหนุมานหนีปอพิชัยไม่ออกทั้งคู่กอดคอเสมอสูสีกันเลย
เอาละครับปุ้ยประดาทองปุ้ยประดาทองคอหรือยังไม่ยอมคอครับไอ้ปุ้ยยังไม่ยอมคอไอ้ปุ้ยยังส่งอยู่ไอ้หมีส่งไอ้ปุ้ยส่งไอ้ยอดซ้ายเอาละเว้ยไล่เจอกับโชนำชัยโชนำชัยโชนำชัยในนามของพันแสงวัดยางคอยเกลือเอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยใครอยู่ใครไปต่างคนต่างอันต่างคนต่างเปิดแพ้ไม่ได้ครับแพ้จะไม่ได้คะแนนแพ้จะไม่ได้คะแนนพอจะคู่ใส่แล้วใส่กันแล้วมีเท่าไหร่ใส่หมดมีเท่าไหร่ใส่กันหมดไม่ต้องเก็บไปบ้านไม่ต้องเก็บไปบ้านและไม่ต้องฝากทกสเพราะดอกเบี้ยมันต่ำเว้ยเอาละเว้ยออกก่อนออกก่อนเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมจะดึงจะดึงจะดึงจะ ดึง โอ้ย สะใจเว้ย รอผลการตัดสินครับกรรมการตีธง
คณะกรรมการตีธงไปสายน้ำขวาให้กับศรีหนุมานพญาวานรครับ
The winner is Sri Hanuman Payawanon on the right. Thank you.
รถป้ายทะเบียนบย1921เพชรบุรีครับบย1921เพชรบุรีครับขยับรถได้ด้วยครับขอบคุณครับ